นะเจริญพร ญาติโยมทุกท่านนะ วันนี้พระอาจารย์จะมาแนะนำ นะสถานที่ นะก่อนอื่นก็นะพระอาจารย์ขอแนะนำตัวก่อนเนาะ นะพระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์ประจักษ์นะชยมังคโล นะประธานสงฆ์ศูนย์ปฏิบัติธรรมอรัญญประเทศนะซึ่งที่ญาติโยมเห็นอยู่นี้นะเป็นการถ่ายทำอาคารปฏิบัติธรรม นะอาคารปฏิบัติธรรมที่พระอาจารย์ตั้งใจสร้างเพื่อเป็นที่ปฏิบัติธรรมสำหรับญาติโยม แล้วก็จะเป็นสถานที่ในการอบรม นะเด็กและเยาวชนนะที่จะมาใช้งานมาเข้าค่าย นะเพราะฉะนั้นอาคารหลังนี้ก็จะทำให้เหมาะสมกับการปฏิบัติธรรม เรียกว่าสัพพยะ นะให้มีความ เป็นระเบียบเรียบร้อยโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือเข้ามาแล้วจิตใจจะสงบนะพร้อมที่จะปฏิบัติธรรม นะซึ่งอาคารหลังนี้ที่เห็นใช้ นะเสาเนี่ยเป็นปูนนะเป็นปูนแล้วก็ข้างบนก็เป็นโครงเหล็กนะส่วนหลังคาก็จะเป็นเมทัลชีทนะบุด้วย PU โฟมนะหนา1 นิ้ว นะส่วนในเรื่องของการตกแต่งนะเรียกเตรียมไม้ไผ่ นะเตรียมไม้ไผ่ซึ่งถามว่าไม้ไผ่ จะอยู่ได้นานเท่าไหร่ นะมีคำถามว่าไม้ไผ่จะอยู่ได้นานเท่าไหร่นะจากการศึกษานะที่อาจารย์ใช้เวลาในการศึกษามาไผ่ ถ้ามอด ไม่กินแล้วหรือว่าปลวกไม่กินเนี่ยแล้วอยู่ในร่ม นะน่าจะมีอายุยาวนานอยู่นะตอบไม่ได้ว่าจะอยู่ได้กี่ปีแต่ว่ามอดไม่กิน นะแล้วก็ปลวกไม่กินนะแสดงว่าไผ่ก็ น่าจะอยู่ได้ทนนะ50 ปีหรือ100 ปีอันนี้ไม่ทราบนะอันนี้คือไม้ไผ่ที่นะเตรียมไว้ในงานก่อสร้างตกแต่งผนัง นะตกแต่งผนังก็จะมีไผ่ที่เรียกว่าไผ่สับฟากนะใช้ไผ่มาสับให้เป็นแผ่นนะซึ่งสมัยโบราณสมัยก่อนๆเนี่ยเขาก็ใช้กันแต่ว่าก็ไม่มีกรรมวิธีในการป้องกันมอด แต่ของพระอาจารย์เนี่ยก็คือผ่านการแช่นะผ่านการแช่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็นี่ไผ่โครงสร้าง อย่างนี้เรียกว่าไผ่ สางมนนะซึ่งอันนี้สั่งมาจากอุตรดิตถ์นะซึ่งถ้าเป็นไผ่ของสระแก้วเนี่ยไผ่ก็จะไม่ใหญ่นะจำเป็นก็ต้อง ใช้ไผ่ใหญ่4 นิ้ว นะ4 นิ้ว 5 นิ้วเนี่ยก็ต้องสั่งมาจากทางอุตรดิตถ์ แล้วก็จะมีไผ่มาจากจังหวัดน่าน นะเป็นไผ่ตรงหม้อ นะไผ่บนภูเขาที่นะเขาปลูกไว้เนี่ยก็ตัดมาเป็นเที่ยวรถเลยแล้วก็เอามาผ่านการระบบการแช่เรียบร้อยแล้วคราวนี้เรามาดูโครงสร้างที่พระอาจารย์ได้ทำการตกแต่งแล้วเป็นโซนของ ที่พักรับรองนะที่พักรับรองก็คือทำเป็นออฟฟิศได้แล้วก็เป็นที่พักที่นอนได้ซึ่งชั้นล่างเนี่ยจะเป็นห้องน้ำ ชั้นบนก็จะเป็นห้องรับรองนะซึ่งเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาขึ้นไปดูด้านบนซึ่งด้านบนก็เสร็จเกือบ 100% แล้วตอนนี้ก็จะสวยงามกว่านี้นะ อันนี้ก็จะเป็นไผ่ สร้างไพร นะไผ่สร้างไพร นะที่สั่งมาจากอำนาจเจริญ นะเป็นไผ่ขนาด2 นิ้ว หรือ2 นิ้วครึ่งประมาณนี้นะ แต่เรื่องของการตกแต่งเราก็จะใช้ไผ่สับฟากนะเป็นชิ้นแล้วก็เอามายิง เป็นผนังซึ่งเป็นผนังสองด้านอันนี้ด้านนอกแล้วก็มาดูด้านใน ในระหว่างด้านนอกกับด้านในเนี่ยก็จะมีตัวฟิวเจอร์บอร์ด นะเข้าไปเป็นไส้นะกันไม่ให้อากาศมันผ่านซึ่งต่อไปเนี่ยเราก็จะทำการติดแอร์ได้ นี้ก็พ่นแลกเกอร์นะพ่นแลกเกอร์ ก็เสร็จเกือบ 100% นะด้านนี้ก็พ่นแล้ว นะด้านนี้ก็พ่นแล้วพ่นแลกเกอร์แล้ว ก็จะมีความเงางาม นะสวยงาม นะห้องนี้ถ้าเป็นที่นอนก็ไม่ต่ำกว่า20นะสามารถนอนได้ นะถ้ามองไปด้านนอกปฏิบัติธรรมนะเพราะว่ามีสระน้ำ สระน้ำที่มีความสวยงามซึ่งต่อไปก็ ในช่วงของริมสระน้ำเนี่ยก็จะมีอาคารหลังเล็กๆซึ่งสร้างด้วยไผ่เหมือนกัน นะเป็นที่พักโยมที่มาปฏิบัติธรรมส่วนพื้นก็ใช้วีว่าบอร์ดนะวีว่าบอร์ดในการปูจะนุ่มขึ้นดีขึ้น ตกแต่งให้สวยงามขึ้น เดี๋ยวพาไปดูด้านล่าง โซนนี้ก็จะเป็นโซนด้านข้างนะด้านข้างแล้วก็เป็นเหมือนระเบียงนะเหมือนระเบียงแล้วก็ทางมุมนี้ก็จะมีสระน้ำ นะมีสระน้ำแล้วก็จะเป็นจุดที่โยมจะมานั่งแบบพักผ่อน นะให้ นะด้านล่าง สำหรับคานเนี่ยเดี๋ยวจะตกแต่งนิดนึงนะเป็นคานที่ใช้ไม้ไผ่ นะหน้าสี่ นะไม้ไผ่ประมาณ4 นิ้วแล้วก็เอามาทำเป็นคานเป็นรอด นะที่วางแผ่นหรือว่าด้วยแผ่นด้วยเหล็ก นะด้วยเหล็ก ปรับระดับเวลา ใช้เหล็กปรับระดับเนี่ยมันจะมีความแข็งแรงแล้วก็เรียบกว่านะง่ายในการปูพื้น นะด้านล่างก็จะเป็นซึ่ง โซนนี้จะเป็นโซนห้องน้ำของผู้หญิงนะมีอยู่5 ห้อง นะสามารถเข้ามาพักในอาคารหลังนี้ได้นะมีห้องน้ำนะซึ่งอยู่ในขั้นตอนของการตกแต่งเดี๋ยวก็จะปูกระเบื้อง มีโซนด้านนี้เป็นโซนของผู้หญิงแล้วก็จะมีอีกโซนหนึ่งที่เป็นของผู้ชายเดี๋ยวจะพาไปดู กึ่งกลางนะของอาคารนะซึ่งอาคารหลังนี้มีขนาดความกว้าง นะอยู่ที่32 เมตรแล้วก็ยาว50 เมตรนะรวมแล้วก็คือประมาณ 1,600 ตารางเมตรอาคารหลังนี้ก็จะมีห้องรับรองอยู่ นะ4 ห้องนะห้องที่พระอาจารย์พาไปดูเมื่อสักครู่นะคืออยู่ด้านถ้าเราหันหน้าออก หันหน้าออกหน้าอาคารดูเมื่อสักครู่เนี่ยอยู่ขวามือ นะอยู่ขวามือแล้วก็จะมีอาคารอีกชุดหนึ่งอยู่ทางด้านซ้ายมือ ซ้ายมือตรงทางเข้ามา แล้วก็อีกชุดหนึ่งถ้ากลับหลังไปอยู่ด้านหลังห้องก็จะมี นะอีก2ห้องก็จะมีผนังที่นะพระอาจารย์ใช้ไม้ไผ่ นะเข้ามาแทน เหล็ก หรือว่าแทนอลูมิเนียมนะแข็งแรงมาก อันนี้ก็ผ่านการเจาะแช่เรียบร้อยหมดแล้วนะเจาะแช่จะมีรูถ้าเราสังเกต ด้านนี้ จะมีรูไม้ไผ่อยู่ ดูด้านนี้ มีรูไม้ไผ่ นะแล้วก็จะมีการทะลวงปล้องอีกนะทะลวงปล้องเพื่อให้น้ำที่เรา ทำลายแป้งและน้ำตาล อันนี้ก็จะเป็นเหมือนเป็นเฟรมแล้วก็เราก็ใส่กระจกเข้าไปนะใส่กระจกทาแลกเกอร์ก็สวยงามก็เป็นผนัง นะยันเกือบหลังถึงหลังคา6 เมตรเลยนะต้นไผ่6 เมตรตรงๆบานเลื่อนนะประตูบานเลื่อนเปิดเข้าออกหลังนี้ใครเข้ามาแล้วจะเกิดอารมณ์สบายนะอยากที่จะปฏิบัติธรรม นะซึ่งเดี๋ยวกระบวนการรักษาเนื้อไม้นะเป็นอย่างไร นะเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปดูวิธีการ นะวิธีการในการแช่แล้วก็จะพาไปดูบ้านพักนะของญาติโยมที่มาปฏิบัติธรรมซึ่งพระอาจารย์ก็ทดลองทำกันหนึ่งหลังก่อนนะก่อนที่จะมาทำอาคารรับรองหลังนี้นะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปดูอีกที่หนึ่งนะ อันนี้ก็เป็นบ้านพักนะที่พระอาจารย์ทดลองทำหลังแรกนะทดลองทำหลังแรกแล้วก็มีโยมมาพักก็หลายครั้งแล้วนะเป็นบ้านพักที่ใช้ไผ่เกือบ 100% นะซึ่งด้านล่างก็จะเป็นคอนกรีตนะคอนกรีตเสริมเหล็ก ส่วนหลังคานะเป็นเมทัลชีทแล้วก็ใช้ตัวซีไลน์เข้ามาเป็นแปร นอกนั้นก็จะเป็นไผ่ 100% เดี๋ยวจะพาไปดูด้านในนะ อันนี้ก็หลังแรกนะก็ยังไม่ค่อยมีความรู้ในเรื่องของการ ใช้ ลักษณะของไม้เท่าไหร่ นะก็จะมีการก็ถามว่าสวยไหมก็สวยดีนะแต่ว่าถ้าเราทำเป็นพื้นมันอาจจะสวยกว่านี้นะ อันนี้ก็แลกเกอร์ใช้ทาเอายังไม่ได้พ่น นะยังไม่มีความเงางามเท่าไหร่ เพดานก็ใช้ไผ่ขึ้นไปปิดเป็นเพดานนะแล้วก็ด้านในเมื่อสักครู่นี้เนาะ นะเข้ามาด้านในนะเดินเข้ามาด้านในปุ๊บเนี่ยจะมี2ห้องนะ2ห้องซ้ายขวา1ห้องมี1ห้องนอน1ห้องมีห้องน้ำข้างในแล้วก็นอนได้2คน นะตอนนี้ก็เอาเตียงเข้ามาได้1เตียงแล้วก็ห้องน้ำอาจจะไม่ค่อยชัดนะเพราะว่าไฟดับพอดีเลย นะฝนใกล้จะตก อันนี้เป็นลักษณะห้องน้ำด้านล่างก็แล้วก็ นะปูกระเบื้องก็เรียกว่า เสื่อลำแพนเสื่อลำแพนตัวนี้เป็นเสื่อลำแพนอัดที่สั่งมาจากจังหวัดลำพูน นะตัวนี้อัดเรียบร้อยแล้วอัดน้ำยาอันนี้มอดก็จะไม่กินแล้ว นะไผ่มอดก็ไม่กินแล้วนะเพราะนั้นก็ จะมีความคงทนนะผ่า ใช้ไผ่ เรียกว่าไผ่สร้างไผ่เอามาผ่าแล้วก็แปะเข้าไป แปะทับตัวยิบซ้ำนะแผ่นยิบซ้ำอีกทีหนึ่งนะเพื่อห้องนี้มันก็จะไม่มีอากาศเข้าเราสามารถติดแอร์ได้ นะ ดังนั้นใครมาคราวหน้านะอาจจะมีแอร์แล้วก็ได้นะด้านนี้ก็เป็นอีกห้องหนึ่ง นะเป็นลักษณะเดียวกันเหมือนห้องด้านนี้ส่วนด้านหลัง ก็จะมีเครื่องซักผ้ามีตากผ้าให้ นะญาติโยมมาปฏิบัติธรรมหิ้วกระเป๋ามาลูกเดียวก็พร้อมที่จะเข้าพักได้สบายนะด้วยไม้ไผ่ นะหลังนี้เป็นหลังทดลองหลังแรกนะอาจจะไม่สวยงามเท่าไหร่ ก็ออกแบบกันไปนะเดี๋ยวพระอาจารย์จะพาไปดูการแช่นะการแช่ไม้ไผ่ว่า ลักษณะการแช่ไม้ไผ่เนี่ยพอให้ไผ่ไม่ให้มอดช่วงนี้ก็ฝนตกพอดีเลย นะเดี๋ยวเราพาไปดูบ่อที่แช่ไผ่กัน นี้ก็ฝนตกพอดีนะมาพามาดู นะบ่อแช่ไผ่ซึ่งพระอาจารย์จะทำเป็นสองบ่อ นะบ่อนี้กำลังแช่อยู่เราจะเห็นว่า น้ำที่มันขึ้นฝามาสีขาวๆเนี่ยคือแป้งที่มันอยู่ในผิวที่ไผ่เนี่ย นะมันถูกย่อยออกมาย่อยมาปุ๊บเนี่ยแป้งถูกย่อยออกมาน้ำตาลถูกย่อยออกมาเพราะฉะนั้นเนี่ยที่มันสามารถป้องกันมอดได้นะด้วยน้ำยาตัวนี้เนี่ย ที่มอดไม่กินเพราะว่าแป้งกับน้ำตาลไม่มีในไผ่นะ ใช้เวลาแช่ ประมาณ10 วัน รูไผ่ที่ลักษณะการเจาะรูล่างเจาะรูบนแต่จริงๆแล้วไม่ควรเจาะตรงนะอันนี้อาจจะเริ่มทำครั้งแรกเจาะให้เฉียงๆกัน ให้น้ำเข้าไปอยู่ในปล้องไผ่ในการแช่น้ำก็จะเข้าไปเต็ม แล้วก็จะสามารถไปย่อยแป้งกับน้ำตาลในนี้ได้นะ ก็จะมีหลายชนิดด้านนี้ ส่วนด้านนี้เรียกว่าไผ่ซางมนอันนี้สั่งมาจากจังหวัดอุตรดิตถ์อันนี้ผ่านการแช่เรียบร้อยแล้ว ส่วนด้าน ไผ่ตรงหม้อ ไผ่ชุดนี้ไผ่สั่งมาจาก อำนาจเจริญ นะก็ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่สู้ของจังหวัดน่านไม่ได้ แล้วก็ตั้งไผ่เตาฟากตัดฟากมาให้เรียบร้อยแล้ว อันนี้ราคาก็ไม่แพงมากนะ ส่วนด้านบนอันนี้ลำเล็กหน่อยแต่ว่าความโครงสร้างแข็งแรงมาก เป็นไผ่ เขาเรียกว่าไผ่สร้างไพรนะเป็นไผ่ที่ใหญ่ขึ้นมาจากไผ่เลี้ยงแต่มีความตรงและยาว นะประมาณ8 เมตร 9 เมตรเนี่ยยังตรงยาว นะเหมาะในการประดิษฐ์เหมาะในการซึ่งครับ ดูบนหลังคาดูบนหลังคา อันนี้ก็เพิ่งเริ่มทำดูก็เอา ไม้ไผ่ขึ้นไปพังครั้งแรกก็ลองทำดูก็ คงทน อันนี้ลักษณะของไผ่อันนี้จะเป็นโคนไผ่ อันนี้นะโคนไผ่ที่ นะสั่งมาจาก จังหวัดน่านนะ อันนี้ประมาณหน้า8 นิ้ว 9 นิ้วนะประมาณนี้เป็นโคนไผ่ตัวนี้มันซึ่งมันใหญ่กว่าเขาเนี่ยเราก็ตัดเอาไว้สำหรับทำเสาได้สาเรื่องงานไผ่ในการสร้างอาคารนะพระอาจารย์ก็พอมีความรู้นะสนใจก็อยากจะเข้ามาดูก็ติดต่อสอบถามนะตามเบอร์โทรนะที่เดี๋ยวพระอาจารย์จะ แนบไว้ใต้ลิงก์นะตามเบอร์โทรแล้วก็ถ้าใคร อยากที่จะช่วยในเรื่องงานก่อสร้าง นะอยากจะช่วยร่วมบุญสร้างกับพระอาจารย์ให้กับ เด็กๆนะเยาวชนแล้วก็สาธุชนทั่วไปเนี่ยก็ร่วมบุญได้ที่เบอร์บัญชีซึ่งเดี๋ยวพระอาจารย์จะแนบไว้ให้ นะวันนี้ถ้าใครสงสัยโทรเข้ามานะโทรเข้ามาสอบถามได้เข้ามาดูงานได้ ก็อนุโมทนาบุญสำหรับญาติโยมทุกคนนะ